พระธรรมเทศนาของพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันทร์สิริจันโท วัดบรมนิวาสราชวรวิหาร ท่านเจ้าคุณใหญ่แห่งวงธรรมยุต ท่านเป็นผู้หนึ่งที่มีบทบาทสำคัญ ในการจัดการศึกษาพระศาสนาพุทธในรูปแบบใหม่ ทั้งในฝ่ายสงฆ์และฝ่ายฆราวาส อีกทั้งยังเป็นผู้สอนธรรมะให้แก่พระเถระองค์สำคัญ ในธรรมยุติกนิกายหลายรูป รวมถึงหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์ใหญ่แห่งพระกรรมฐานสายวัดป่า นอกจากนั้น ท่านยังได้เป็นพระอุปัชฌาย์ของหลวงปู่แหวนสุจินโน หลวงปู่ตื้ออาจารธรรมโม และอีกหลายท่านอีกด้วย ธรรมะที่ท่านเทศนานี้นั้น แม้จะผ่านมาเป็นเวลาเกือบหนึ่งร้อยปีแล้วก็ตาม แต่ก็มีความละเอียดลึกซึ้ง สมควรที่พวกเรา เราพุทธศาสนิกชน พึงศึกษาให้เข้าใจ เพื่อน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติให้เจริญในธรรมต่อไป ธรรมเทศนานี้ รวบรวมและเรียบเรียง จัดทำเป็นสื่อธรรมะโดย พระครูสังฆวิสุทธิ์ พระธรรมทโร ครูบาแจ๋ว เจ้าอาวาสวัดป่าวิเวกวัฒนาราม คำชะอี มุกดาหาร ประธานมูลนิธิหลวงปู่จามมหาปุญโญ บรรยายโดยรองข้อมูลคดี ศิลปินแห่งชาติ บทบรรยายและอำนวยการผลิตโดย พันตำรวจเอกญาณพลยั่งยืน ในนามของคณะศิษยานุศิษย์ กลุ่มบุญพระทรงธรรม วัดป่าวิเวกวัฒนาราม เพื่อน้อมบูชากตัญญูกตเวทิตาคุณ เนื่องในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยสิบสอง ปีชาตกาล ของพระคุณเจ้าหลวงปู่จามมหาปุญโญ พระพุทธคุณบรรยาย บรรยายไว้เมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก อโหสิโขโสภควา มัชฌิเมสุ ชนะปเทสุ อริยเกสุ มนุสเสสุ อุปปันโน ขัตติโย ชาติยา โคตโม โคเตนะ สักยกุรา ปัปพชิโตติ ณ วันนี้เป็นวันอัฐมีดิถีที่แปดค่ำแห่งปักขะคณนา พุทธบริษัทได้มาประชุมพรักพร้อมกัน เพื่อรักษาซึ่งอุโบสถศีล และเบญจเวรวิรัต เพื่อให้สำเร็จในอามิตรบูชา และปฏิบัติบูชาทั้งสองประการ การน้อมนำมาซึ่งเครื่องสักการะวรามิตร มีดอกไม้ธูปเทียนเป็นต้น อุทิศเฉพาะพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เรียกว่าอามิตรบูชา การที่อุตสาหะรักษาซึ่งอุโบสถและเบญจเวรวิรัตเรียกว่าปฏิบัติบูชา ในบูชาทั้งสองประการนี้เป็นประโยชน์ยิ่งใหญ่แก่พระพุทธศาสนา ยังศาสนิกชนให้เกิดความเลื่อมใสยิ่ง และอาศัยซึ่งกันและกันเป็นไปอยู่ เมื่อพุทธบริษัทได้ประกอบอามิตรบูชาและปฏิบัติบูชาแล้ว จงตั้งใจฟังพระธรรมเทศนาต่อไป การฟังพระธรรมเทศนามีประโยชน์อย่างสูงสุด เป็นสวนานุตตริยะ การฟังอย่างยิ่ง มนุษย์เราถ้าขาดการได้ยินได้ฟัง ได้รู้ได้เห็น ก็จักไม่เกิดความรู้ความเห็น การฟังมีประโยชน์มากมายทีเดียว มนุษย์ทุกหมู่เหล่า นอกจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้องอาศัยการได้ยินได้ฟังทั้งนั้น เช่น พระอัญญาโกณฑัญญะเถระเจ้าตลอดมาจนมัชฌิมะสมัยนี้ ก็ต้องอาศัยการสดับตรับฟัง จึงได้ตรัสรู้มรรคผลนิพพาน ส่วนพระพุทธเจ้า พระองค์เป็นสยัมภูผู้รู้เองไม่ได้มีใครสั่งสอน พวกเราต้องมีความภาคเพียร อาศัยการสดับตรับฟัง จึงจะเกิดปัญญาตายาน ปัญญาตายานจะเกิดขึ้นได้ ต้องอาศัยการสดับตรับฟัง การฟังที่ประชุมกันตามโบสถ์วิหารก็ดี หรือประชุมกันฟังตามบ้านเรือนก็ดี ปัญญาก็เกิดขึ้นได้เหมือนกัน แต่การฟังนั้น ท่านทั้งหลายจงเข้าใจฟัง ฟังที่ให้เกิดปัญญามีอยู่ ฟังที่ไม่เกิดปัญญาก็มีอยู่ เมื่อพระท่านแสดงอย่างไรก็ตั้งใจกำหนดตามให้รู้ว่าท่านแสดงอย่างนั้นอย่างนั้น การฟังเทศน์อย่าเอาสัญญาฟัง เราต้องจดจำท่องบนให้รู้จักว่านั่นเป็นสิ่งนั้นนี่เป็นสิ่งนี้ อย่าเอาความฉลาดของเราเข้ามาฟัง บางคนเอาความฉลาดของตัวมาวัดมาเทียบธรรมะที่ท่านแสดง ถ้าท่านแสดงต้องกันกับความเห็นของตน ก็ชอบใจจดจำเอาไว้ ถ้าไม่ชอบใจก็ทิ้งเสีย เช่นนี้เรียกว่าเอาสัญญามาฟัง การฟังธรรมต้องเอาการแสดงเป็นหลัก เราควรสอบสวนเอาใจของเราหรือตัวของเราเป็นหลักก็ได้ เมื่อท่านแสดงเช่นไร ก็เอาเนื้อความนั้นมาสวมที่ใจเรา ผู้เทศก็แสดงชี้แจงอยู่ที่กายวาจาใจของผู้ฟัง ผู้เทศก็เอาตัวเทศ ผู้ฟังก็เอาตัวรับ เมื่อพูดถึงตัวตนแล้ว อย่าตื่นอนัตตาว่าเราไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน อย่าตื่นตัวตื่นกายวาจาของเรา เมื่อเรารักษากายมีไม่ฆ่าสัตว์เป็นต้น รักษาวาจามีไม่กล่าวเท็จเป็นต้น รักษาใจไม่ให้มีอภิชฌาเป็นต้น เมื่อเรารักษากายวาจาใจดีแล้ว การรักษากายก็คือรักษาใจ การรักษาใจก็คือรักษากาย เราควรจะทำความดีให้เกิดขึ้นแก่เรา มรรคผลนิพพานก็ย่อมเกิดขึ้นที่เรา อย่าปัดเสีย การที่เข้าใจว่าอนัตตาไม่ใช่เรา อะไรอะไรก็ไม่ใช่เรา บุญบาปก็ไม่มี ทำบุญไม่ได้บุญ ทำบาปไม่ได้บาป อย่าถือวิปลาสเช่นนี้ อนัตตาเป็นวิปัสสนาปัญญาของท่านต่างหาก เราจะเล่นสมถะต้องให้รู้จักเล่น นี่ยังไม่ทันลืมตา ก็เอาอนัตตามาโขกกันเล่นเปล่าๆ แต่เพียงชั้นศีล พวกเราก็ยังไม่เข้าใจกันดี อย่าเพื่อเอาอนัตตามากีดกั้น เราควรตั้งใจฟังธรรมะ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าให้เข้าใจ คำว่าธรรมะนั้น เป็นสัญญานามธรรม ไม่มีรูป ไม่มีร่าง ธรรมจะปรากฏขึ้นได้ ก็ต้องอาศัยอัตภาพร่างกายของเรา ถ้ามีแต่ตนเปล่าๆ ไม่มีธรรมประเภทใดอยู่ ธรรมประเภทนั้นก็ไม่ปรากฏขึ้นได้ ศีล สมาธิ ปัญญา และวิมุตติ และวิมุตติญาณทัศนะ เรียกว่าพระสัทธรรม พระพุทโธก็มีอยู่ในโลกทุกเมื่อ ไม่มีอยู่ณที่อื่น อย่าเห็นแปลกไปในการเป็นพระโสดา พระสกิทาคา พระอนาคา พระอรหันต์ ธรรมะที่ทำให้บุคคลเป็นพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระโสดา พระสกิทาคา พระอนาคา พระอรหันต์ก็มีอยู่ในโลกนี้ แต่ต้องอาศัยบุคคลผู้นั้นประพฤติปฏิบัติธรรมประเภทนั้นๆ จึงจะมาสวมบุคคลผู้นั้นได้ แต่เมื่อบุคคลสวมธรรมชั้นใดเข้าแล้ว ก็กลายเป็นบุคคลชั้นนั้นไป เช่นเป็นพระโสดาบัน พระสกิทาคามี พระอนาคามี พระอรหันต์ ก็เป็นไปหมดทั้งตัว พระธรรมเป็นของกลาง ผู้ใดจะสวมก็ได้ แต่บุคคลผู้ที่จะสวมธรรมนั้น ต้องอาศัยที่เพิก สัญญา อุปาทาน เครื่องเกี่ยวเกาะเสียก่อน ธรรมะจึงจะเข้าสวมได้ พระธรรมเปรียบเหมือนอย่างฟอร์มของทหารในร้อยในพัน เมื่อใครสวมฟอร์มของในร้อยก็เป็นในร้อยไป เมื่อใครสวมฟอร์มของในพันก็กลายเป็นในพันไป ข้อนี้ฉันใด อาการของพระธรรมก็ฉันนั้น อาการของพระธรรม เช่น พระโสดาบัน พระสกิทาคามี พระอนาคามี พระอรหันต์ ก็มีอยู่ในสกลกายของเราทั้งสิ้น แต่อาศัยมีกิเลสเครื่องปกปิด จึงทำไม่ให้เห็น เช่นเรามีเพชรเม็ดใหญ่อยู่ในบ้านในเรือนของเรา แต่เราไม่รู้ประโยชน์ในการใช้สอยจับจ่ายเพชร แล้วเอาเพชรเม็ดนั้นมาทำก้อนเส้าหุงข้าว เพชรนั้นก็ไม่มีประโยชน์แก่เรา นอกจากเป็นเครื่องรับรองหม้อข้าว ทำข้าวให้สุกได้เท่านั้น แม้พระโสดาบัน พระสกิทาคามี พระอนาคามี พระอรหันต์ ถึงจะมีอยู่ในสกลกายของเรา ก็ไม่มีประโยชน์แก่บุคคลผู้ไม่รู้ไม่เห็น แต่ถ้าเรารู้ว่าเพชรเป็นของดีมีราคาแล้ว เอาไปจับจ่ายใช้สอย ก็อาจจะได้ข้าวของเงินทองมั่งมีขึ้นได้ฉันใด การประพฤติธรรมก็อาจได้รับผลตามชั้นตามภูมิของตนฉันนั้น ธรรมะย่อมปรากฏขึ้นที่บุคคลผู้ประพฤติธรรม ไม่ได้ปรากฏขึ้นในที่อื่น เมื่อเราจะทำตนของเราให้เป็นคนดี อย่าเอาอนัตตามาแก้ ให้เอาศีลมาแก้ คือให้รักษาศีลห้า ศีลแปด เจริญสมาธิและปัญญา พิจารณาให้เห็นสภาพของสังขาร ให้รู้จริงตามความเป็นจริงอย่างไร ให้รู้เท่าสังขาร คือสมมุติ เมื่อรู้เท่าสมมุติแล้ว ก็เกิดเป็นวิมุตติ หรือวิมุตติญาณทัศนะขึ้น จะเป็นอะไรก็คนเดียวนั่นแหละเป็น เลื่อนชั้นขึ้นไปโดยลำดับ ให้พึงเข้าใจความอย่างนี้ แล้วให้แสวงหาตนของตนให้พบให้เห็น ให้ตนของตนประพฤติสัมมาปฏิบัติตามอย่างของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บัดนี้จะเริ่มเรื่องแสดงพระพุทธคุณ ตามที่เคยแสดงมาทุกๆปี เพื่อเป็นเครื่องอบรมอุปนิสัยแห่งพุทธบริษัท ให้เป็นผู้กล้าหาญในการประพฤติคุณความดี พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นได้บังเกิดขึ้นแล้วในโลก ในมัชฌิมชนบท ในหมู่มนุษย์ชื่ออริยกะ เป็นกษัตริย์โดยชาติ เป็นโคตมะโดยโคตร ได้ออกบวชจากสักยะตระกูล ก่อนแต่นี้ขึ้นไป สองพันห้าร้อย ปีเศษ พระองค์ได้อุบัติขึ้นแล้วในโลก เป็นปัจฉิมชาติ แต่ในชาติก่อนโน้น พระองค์ได้บำเพ็ญบารมีการกธรรม สร้างโพธิสมภารมาหลายภพหลายชาติ ปรารถนาเพื่อจะเป็นนักปราชญ์ใหญ่ในโลก เมื่อพระองค์มีอุปนิสัยสามารถแล้ว จึงได้ตรัสเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นในโลก คำว่าพระพุทธเจ้านั้น เป็นคำร้องเรียก รู้กันเฉพาะในประเทศของเรา พระนามนี้เป็นเพียงสมมุติเครื่องหมายรู้กันเท่านั้นเอง พระองค์ได้บังเกิดขึ้นแล้วในโลก เป็นปัจฉิมชาติ พร้อมด้วยวาสนาบารมี อันธรรมดาหากบันดาลให้เป็นไป ให้มีความเบื่อหน่ายในราชสมบัติที่พระองค์ได้เสวยอยู่ เห็นว่าราชสมบัติทั้งมวล ล้วนเป็นของคับแคบ หาความสุขสำราญมิได้ ความสุขไม่พอแก่ความทุกข์ มีสุขน้อยมีทุกข์มาก ยังอัตภาพร่างกายนี้เล่า ก็หนาแน่นไปด้วย ชาติ ชรา พยาธิ มรณะ บีบคั้นเบียดเบียนอยู่มิได้ขาด ประเดี๋ยวตายที่โน้น ประเดี๋ยวตายที่นี่ ประเดี๋ยวคนโน้นตาย ประเดี๋ยวคนนี้ตาย เมื่อพระองค์พิจารณาถึงเหตุเหล่านี้แล้ว ทำให้พระทัยมุ่งเกิดความเบื่อหน่าย ไม่มีความยินดีในอัตภาพร่างกายของพระองค์และชนอื่น เห็นว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นทุกข์อย่างยิ่ง ยากที่บุคคลที่หมกมุ่นอยู่ในกามจะปลดเปลื้องได้ เมื่อพระองค์พิจารณาเห็นแจ้งชัดเช่นนี้แล้ว ทรงดำริว่าจะเกลียดก็ไม่ชอบ จะรักก็ไม่ควร จึงเป็นเหตุให้พระองค์แสวงหาธรรมะ เป็นเครื่องพ้นจากทุกข์เหล่านั้น พระองค์ทรงพินิจพิจารณา และอาศัยพระบารมีที่ได้ทรงบำเพ็ญมาแล้ว หากตักเตือนให้เห็นเกิดแก่เจ็บตายมาปรากฏอยู่ในตน แม้พระราชบิดาและพระประยูรญาติจะมีความประสงค์ให้พระองค์ปกครองวงศกุลต่อไปก็ดี แต่ด้วยกำลังแห่งอภินิหารที่พระองค์ได้อบรมมาแล้ว หากบันดาลให้ยึดมั่นถือมั่นในบรรพชาเพศ เห็นว่าการประพฤติพรตพรหมจรรย์เป็นทางนำมาซึ่งความสุข พระองค์จึงได้เสด็จออกบรรพชาแสวงหาสันติวรบท เมื่อพระองค์เสด็จออกบรรพชาพระชนมายุได้ยี่สิบเก้าปี ออกแสวงหาสันติธรรม กระทำทุกกรกิริยาอยู่หกปี ด้วยอาการที่คลำไปโดยลำพัง ไม่มีผู้ชี้ช่องบอกทาง ส่วนครูอาจารย์ที่โลกเขานิยมกันว่าเป็นผู้วิเศษในสมัยนั้น มีอยู่สององค์ คือ อาราระดาบทกาลมโคต และอุทกดาบทรามบุตร พระองค์ก็ได้เสด็จไปศึกษาลัทธิสมัยจนจบ เต็มลัทธิของอาจารย์ พระองค์พิจารณาเห็นว่า ความรู้ของท่านอาจารย์เหล่านี้ เพียงชั้นอรูปฌานเท่านั้น ไม่เป็นของจริงจังแน่นอนอะไร เพียงแต่ข่มกิเลสไว้ได้ชั่วคราวเท่านั้น พระองค์จึงหลีกออกจากสำนักของอาจารย์นั้น แล้วกระทำความเพียรเป็นไปในทางจิตโดยลำพังพระองค์เอง ทรงพิจารณาปฏิจจสมุปบาท มีอวิชชาเป็นต้น มีชรามรณะเป็นที่สุด ก็ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นวิสุทธิขันธสันดานขึ้นในโลก เมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้แล้ว ทรงดำริเพื่อจะประกาศพระศาสนาสั่งสอนสัตว์ต่อไป ทรงใคร่ครวญพิจารณาถึงธรรมะที่พระองค์ได้ตรัสรู้แล้ว เห็นว่าเป็นของลึกซึ้งคัมภีรภาพมาก ยากที่สัตว์ผู้หมกมุ่นอยู่ในกามสุข จะตรัสรู้ตามได้ จึงทรงท้อพระทัย ให้มีความขวนขวายน้อยในการแสดงธรรม แต่อาศัยพระมหากรุณาธิคุณเป็นใหญ่ เห็นว่าสัตว์ในโลกมีอาการต่างๆกัน ผู้ที่มีอุปนิสัยสามารถ อาจตรัสรู้ตามมีอยู่ จึงทรงได้อธิษฐานพระทัยในการแสดงธรรมเทศนาบำรุงพุทธบริษัท คือ ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ให้ไพบูลย์แพร่หลาย เพื่อให้เป็นพยานในการตรัสรู้ของพระองค์ และเพื่อให้มีความองอาจกล้าหาญ อาจกล่าวแก้วาทะถ้อยคำของคนผู้ไม่เลื่อมใสได้ พระองค์จึงได้เริ่มสอนพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร แก่พระเบญจวัคคีย์ให้รู้ตามเห็นตาม ในเบื้องต้นกล่าวถึงพระพุทธคุณ มุ่งความสำเร็จเป็นใหญ่ พระเบญจวัคคีย์จึงได้ตรัสรู้ตาม แล้วพระองค์ก็ทรงพยายามสั่งสอนสัตว์ให้สำเร็จด้วยพระมหากรุณา ยังเวไนยสัตว์ให้ได้รับผลแห่งธรรมะตามความสามารถ ตั้งพระพุทธศาสนาลงไว้เป็นหลักฐาน จนกาลล่วงมาได้ สองพันสี่ร้อยหกสิบ ปีเศษ พระธรรมก็ยังมีปรากฏอยู่ ข้อนี้เป็นเครื่องส่อพระอัธยาศัยของพระองค์ว่า เป็นวิสุทธิขันธสันดาน ความบริสุทธิ์สำเร็จมาจากญาณคือความรู้แจ้งเห็นแจ้ง ความรู้จริงเห็นแจ้ง ความรู้จริงเห็นแจ้งสำเร็จมาจากมรรค ควรดำเนินในมรรค คือศีล สมาธิ ปัญญา ซึ่งเป็นไตรสิกขา พยายามให้ถึงปัญญาจึงจะเกิดความบริสุทธิ์ เมื่อความบริสุทธิ์มีแล้วจึงจะมีกรุณา แล้วให้เข้าใจว่าศีลเป็นอย่างไร สมาธิเป็นอย่างไร ปัญญาเป็นอย่างไร ต้องพยายามทำให้เป็นสัพพยุตตธรรม ปัญญาเป็นเครื่องบำบัดโทษ คือกิเลส เมื่อกิเลสสิ้นไปหมดไป จึงจะถึงความบริสุทธิ์ เมื่อความบริสุทธิ์เกิดขึ้น จึงจะถึงกรุณา เมื่อญาณบังเกิดขึ้น กรุณาก็บังเกิดขึ้นตาม ต่อแต่นั้นเราก็จักเป็นผู้ถึงพระคุณของพระองค์ พระคุณของพระองค์ก็จักมาสวมอยู่ที่ตัวของเรา ต้องตามนัยยะพุทธประสงค์ว่า ปัญญาคุณ วิสุทธิคุณ กรุณาคุณ ด้วยประการลัชนี้แล สื่อธรรมะพระธรรมเทศนาของพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันทร์สิริจันโทนี้ อนุโมทนาร่วมบุญการผลิต เพื่อน้อมบูชาคุณ พระอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันทร์สิริจันโท หลวงปู่มั่นภูริทัตโต และหลวงปู่จามมหาปุญโญ โดย คุณทิตอัดเฉลิมเจริญรัตน์ และคุณกมลพรกล้าหาญ เพื่ออุทิศบุญกุศลนี้แด่ คุณแม่จำเริญกล้าหาญ และผู้มีพระคุณ เจ้ากรรมนายเวรศัตรูคู่อาฆาตและเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เคยช่วยเหลือเกื้อกูลทุกภพทุกชาติ สื่อธรรมะนี้สงวนลิขสิทธิ์ให้แจกเพื่อเป็นธรรมทานห้ามทำเพื่อการค้า